สวัสดีครับผม Kru Notz เช่นเคยนะครับ ออกกำลังกายง่ายๆ อยู่ที่ที่บ้านนะครับ วันนี้ออกนอกสถานที่เช่นเคยนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราเป็น easy walk นะครับ ยกเข่า คนละข้าง วันนี้เราเปลี่ยนนะครับ เป็นยกเข่า double นะครับ เดินเหมือนเดิมนะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับหนึ่งสองสามสี่เพิ่มอีกสองจังหวะนะครับห้าหกนะครับอยู่ในลักษณะนี้นะครับ อีกข้างเหมือนกันนะครับเก้า double นะครับ ใช้การสปริงจากข้อเท้านะครับ ดูต่อเนื่องนะครับโอเคดูอีกข้างนะครับนะครับ เราจะทำทั้งหมดนะครับ สลับนะครับ ซ้าย สิบห้า ครั้ง ขวา สิบห้า ครั้ง โอเคนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โอเคนะครับ ไม่เสียเวลา เปลี่ยนข้างเลย พร้อม ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สิบสาม สี่ สิบห้า
โอเคนะครับ ก็ ห้าครั้งนะครับ สองข้าง เหนื่อยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ่ายคลิปวิดีโอส่งให้คุณน็อตดูนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe